คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz สร้างสรรค์สื่อประชาสัมพันธ์โดยบริษัท JS 91 จำกัด
รายการ RMUT Society จัดทำและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ควบคุมรายการโดยดร.กุลกนิษฐ์ ทองเงา ผู้ดำเนินรายการดร.กุลกนิษฐ์ ทองเงา
จากธุรกิจชุมชน สู่ความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน โครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร Bangkok Brand พร้อมเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ค้นหาสินค้าดีๆ มีมาตรฐานแบบง่ายๆได้ทาง www.bangkok-brand.com สนับสนุนการก้าวสู่มหานครแห่งอาเซียน โดยกรุงเทพมหานครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน เปิดเวทีให้คุณแสดงความสามารถกับการประกวด รายการวิทยุสำหรับเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างสุขภาวะสังคมไทยครั้งที่ 4 ชิงเงินรางวัลกว่า 100,000 บาท เปิดรับผลงานตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ตุลาคม 2557 ติดตามรายละเอียดใบสมัคร และเงื่อนไขการส่งผลงานได้ทาง www.kidsradioclub.or.th facebook.com/kidsradioclub หรือโทร 094-483-7871
ธุรกิจที่ดีต้องมีความก้าวหน้า สินค้าที่พัฒนาย่อมได้มาซึ่งการยอมรับ Bangkok Brand โครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร เราปรับปรุง คัดสรร เพิ่มศักยภาพผลงาน การันตีมาตรฐาน มุ่งสู่มหานครแห่งอาเซียน ค้นหาผลงานคุณภาพได้ที่ www.bangkok-brand.com สนับสนุนโดยกองส่งเสริมอาชีพกรุงเทพมหานคร และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รายการดีมีสาระ 89.5 MHz วิทยุราชมงคล ทุกค่ำวันศุกร์จะนำคุณไปพบกับนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยใน RMUT Society
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RMUT Society ค่ะพบกับดิฉันกุลกนิษฐ์ ทองเงานะคะบนคลื่นนี้ FM 89.5 MHz ส่งกระจายเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะทุกค่ำแบบนี้นะคะเมื่อดิฉันมาพบกับคุณผู้ฟังแน่นอนเช่นเคยดิฉันก็นำข้อมูลข่าวสารในรั้วสถาบันการศึกษามาฝากกันไม่ว่าข่าวสารนั้นจะเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์นะคะกิจกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนหรือกิจกรรมอื่นๆที่มีประโยชน์ก็จะนำมาเผยแพร่ออกทางคลื่นนี้เพื่อให้เป็นสื่อกลางให้คุณผู้ฟังได้รับทราบนะคะความเคลื่อนไหวและก็การพัฒนาและความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะทั้งของมทรธัญบุรีเองและอีก8มทรด้วยเช่นเดียวกันค่ะและเราไม่จำกัดเพียงแค่ มทรนะคะไม่จำกัดเพียงแค่ข้อมูลข่าวสารในรั้วสถาบันการศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเท่านั้นสถาบันการศึกษาอื่นๆที่มีข้อมูลข่าวสารที่จะเอื้อประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังได้ก็เผยแพร่ผ่านมานะคะทาง www.radio895.rmutt.ac.th หรือคุณผู้ฟังสามารถรับฟังทั้งรายการสดแล้วก็รายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์นี้นะคะสำหรับวันนี้เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันค่ะเป็นเรียกว่าให้พื้นที่พิเศษเลยเกี่ยวกับเรื่องของไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า Bangkok Brand กันบ้างไหมคะตัวดิฉันเองก็เคยได้ยินมาบ้างแต่รายละเอียดต่างๆก็ยังไม่ทราบรายละเอียดมากนักสำหรับวันนี้ผู้ที่จะมาให้รายละเอียดและทำให้เราได้รู้จัก Bangkok Brand กันมากขึ้นนะคะขอแนะนำเลยค่ะคุณทวีวัฒน์อารีพงษานะคะซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาอธิการบดีด้านวิจัยและพัฒนาเพื่อชุมชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีสวัสดีค่ะคุณทวีวัฒน์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ก็คุยกันหลังไมค์ก่อนเข้ารายการนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะ Bangkok Brand มันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วคุณทวีวัฒน์ก็ได้อธิบายให้ฟังในเบื้องต้นคร่าวๆอยากจะให้คุณทวีวัฒน์ได้เล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบสักครั้งหนึ่งว่า Bangkok Brand เป็นโครงการที่เริ่มมาได้อย่างไร
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ฟัง โครงการ Bangkok Brand นี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเรามีความภาคภูมิใจ ต้นกำเนิดของ Bangkok Brand เริ่มตั้งแต่ปี 2555 โดยทางกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเรานะครับ ได้ดำเนินการในส่วนของโครงการ Bangkok Brand นี้ขึ้นมา โดยในปี 55 นะครับ ปี 5 เริ่มด้วย การสร้างในเรื่องของตาสัญลักษณ์ เพื่อให้เป็นที่รู้จักแล้วก็จดจำนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 55 หลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไปนิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศนะครับ ได้ทำการสมัครส่งตาสัญลักษณ์เข้าประกวด โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขานะครับ มาเป็นคณะกรรมการตัดสิน ในส่วนของปี 55 นั้นหลังจากได้ตาสัญลักษณ์แล้ว ก็จะมาถึงในปี 2557 ในปีปัจจุบันนี้ การขยายผลของ Bangkok Brand คือโครงการที่กรุงเทพมหานคร โดยท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้ดำริให้สอดคล้องกับ อาเซียนที่จะเกิดในปี
ค่ะ
58 นะครับ โดยต้องการให้เป็นสินค้าคุณภาพภายใต้ตรา Bangkok Brand
ค่ะ
โดย ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการหม่อมหลวงสุขุมพันธ์บริพัตรอีกครั้งหนึ่งที่ยังมอบหมายให้ทาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเราได้ดำเนินการสานต่อจากปี 55 โดยที่ปี 57 นี้นะครับ ทาง Bangkok Brand โดยมหาลัยเราก็ได้ดำเนินการจัดตั้งเกณฑ์ มาตรฐานสินค้าขึ้นมา
ค่ะ
สินค้าที่ว่านี้ก็จะประกอบด้วย 5 หมวดหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหมวดอาหาร
ค่ะ อ๋อ
เครื่องดื่ม สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ผ้าผลิตภัณฑ์จากผ้ารวมถึงหมวดของของใช้ของประดับของตกแต่งนะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพื่อให้ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับนะครับของผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศรองรับ โครงการมหานครแห่งอาเซียนที่กำลังจะเกิดในปี 58 นี้ครับ
อืมหมายความว่าในครั้งแรกที่เริ่มต้น Bangkok Brand ขึ้นมาก็คือเป็นการดีไซน์ออกแบบตราสัญลักษณ์ Bangkok Brand ก่อน
ถูกต้องครับ
ค่ะแต่ขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงได้ไหมคะว่าแล้วตราสัญลักษณ์ Bangkok Brand ที่มีการประกวดหรือว่าดีไซน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วจะนำมาใช้ในปี
ครับ
2557 นี้เนี่ยพอจะบอกรูปร่างหน้าตาได้ไหมคะว่าเอ๊ะมันหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อเนื่องจากเป็นการออกอากาศทางวิทยุนะครับ
ค่ะอาจจะให้จินตนาการร่วมนิดนึงค่ะ
ก็ ในตาสัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นภาพรวมเป็นรูปของวงกลม
ค่ะ
นะครับโทนจะออกเป็นสีเหลืองทอง
อืม
นะครับแล้วก็จะเป็นรัศมีประกายเหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้น
อืม
ภายใต้ กราฟิกลายเส้นความโค้งของสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานครเช่น เสาชิงช้านะครับแล้วก็พระปรางวัดอรุณนะครับแล้วก็ตลอดจนพระบรมมหาราชวังแล้วก็จะมีตัวหนังสือกำกับเป็นภาษาอังกฤษคำว่า
อืม
Bangkok Brand ครับ
อ๋อ ก็เป็นตาวงกลมดิฉันก็มีข้อมูลอยู่ในมือเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ไม่เห็นสีพอดีเป็นขาวดำอ๋อ
ครับ
มันเป็นเหลืองทองเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นกลมๆใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วก็มีตัวหนังสือเขียนว่า Bangkok Brand
ครับใช่
เพราะว่าเผื่อคุณผู้ฟังฟังอยู่แล้วไปเจอสินค้าหรือว่าไปเจอตราสัญลักษณ์นี้ใช่เลยโครงการนี้แหละที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่
ครับ
ทีนี้ขอถามอีกนิดนึงได้ไหมคะในช่วงการประกวดในตอนนั้น ผู้ที่ชนะเลิศนี่เป็นใครคะพอจะบอกได้ไหมคะ
ตอนนั้น จะเป็นรู้สึกจะเป็นนักศึกษานะครับที่ผลงานเข้าประกวดจากขออนุญาตชี้แจงว่าเยอะมากนะครับ
อ๋อ ค่ะน่าจะเยอะ
แล้วก็เป็นนักศึกษาผู้หญิงนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปทั้งหมดเนี่ย3แบบในถึงรอบสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หม่อมหลวงสุขุมพันธ์เป็นท่านสุดท้ายที่เป็นคนตัดสิน1ใน3นั้นที่มาประกาศใช้
อืมค่ะ แต่คณะกรรมการก็โอ้โหก็ตัดสินกันเหนื่อยกันทีเดียวนะคะในตอนนั้นโอ้โหค่ะแล้วก็ได้มาเป็นตรา
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
Bangkok Brand ทีนี้พอได้เรียกว่าตราสัญลักษณ์ของสินค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ขั้นต่อไป ในขั้นตอนนี้ไม่ทราบว่าผ่านไปหรือยังนะคะว่าเป็นขั้นตอนในการคัดกรองผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เมื่อสักครู่คุณทวีวัฒน์บอกว่ามีทั้งผลิตภัณฑ์ในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มสมุนไพรผ้าแล้วก็เครื่องประดับตกแต่งที่จะสามารถหรือว่ามีสิทธิ์ หรือว่าผ่านเกณฑ์สามารถใช้ตรา Bangkok Brand เนี่ยติดในตัวผลิตภัณฑ์ได้เกณฑ์ตรงนี้พอจะอธิบายได้ไหมคะว่ามันจะต้องผ่านยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับขออนุญาตเรียนท่านผู้ฟังนะครับ
ค่ะ
ความหมายของตา Bangkok Brand อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเบื้องต้นแล้วก็คือในเรื่องของสร้างความเชื่อถือทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อืม ค่ะ
การที่กำหนดเกณฑ์ขึ้นมาเนี่ยเราระดมนักวิจัยนักวิชาการในแต่ละภาคส่วนแต่ละสาขาในหมวดผลิตภัณฑ์นั้นๆไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสมุนไพรต่างๆนานานะครับ
ค่ะ
ก็ระดมนักวิจัยมาเพื่อเป็นการสร้างเกณฑ์ให้สอดคล้องกับ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับทั้งมาตรฐานเครื่องหมายการรับรองต่างๆจากสถาบันต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ พอหลังจากได้เกณฑ์เบื้องต้นจากนักวิจัยเป็นที่สรุปแล้ว
ค่ะ
เราก็นำเกณฑ์ตัวนั้นเนี่ย มาเข้าสู่วาระที่2โดยใช้ผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม
ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรม หอการค้าห้างสรรพสินค้าชั้นนำเพื่อให้มีการตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งนะครับว่าสินค้านั้นตรงตามมาตรฐานเป็นตรงตามความต้องการของผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อให้เกิดความมั่นใจในส่วนของเกณฑ์ก่อนที่จะประกาศใช้ครับผม
อืม ค่ะก็คือต้องผ่านเกณฑ์ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าชุมชนตัวไหนได้ผ่านเกณฑ์เข้ามาเยอะไหมคะ
ครับก็จากทั้งหมดเนี่ย มีการประกาศให้กับทางผู้ประกอบการในส่วนของทั้ง 50 เขตในกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
โดยเริ่มต้นจากที่มี OPC หรือว่า OTOP Product Champion ตั้งแต่ระดับ 4-5 ดาวขึ้นไปถึงจะมีสิทธิ์เข้ามาสมัคร
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มีส่วนของผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องของการ มาตรวจทั้งในส่วนของ ห้องปฏิบัติการแลบ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทั้งผู้ทรงวุฒิทางด้านของภาคการตลาดมีความเป็นไปได้มาตรฐานราคาสีสันลวดลายต่างๆเพื่อให้ผ่านการกลั่นกรองให้เป็นที่เชื่อถือของผู้บริโภคนะครับ
อืม
แล้วก็ ปัจจุบันก็ผลออกมาแล้วนะครับก็ได้ผ่านทั้งหมดประมาณร่วม200รายการสินค้าที่ผ่านการคัดกรองแล้วนะครับพร้อมที่จะออกสู่ตลาดในเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ ที่ว่าเร็วๆนี้นี่จะเปิดตัวสักเมื่อไหร่คะ
ตามกำหนดการนะครับที่ทางมหาลัยเราร่วมกับทางกทมเนี่ย หลังจากวันที่4เดือนกันยาไปแล้ว นะครับจะเริ่มมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อทุกแขนง
อืม ค่ะ
กว่า50 สื่อไม่ว่าจะเป็น หนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์นะครับ
ค่ะแสดงว่ามีกิจกรรมวันที่4กันยายนที่จะถึงนี้หรือเปล่าคะ
ครับใช่ครับจะเป็นพิธีแถลงข่าวโดยท่านรักษาการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ดร.ผุสดีตามไทย
อืม
นะครับจะเป็นประธาน กล่าวแถลง กับสื่อมวลชนแล้ววันนั้นจะไปเริ่มสะบัดธงวันแรก ครับผม
เพื่อที่จะประกาศให้ทราบว่าผลิตภัณฑ์และสินค้ามีอะไรบ้างที่ผ่านเข้าเกณฑ์ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าระดับไหนคะแบบเล็กกลางใหญ่ที่ผ่านมาตรฐานเนี่ยค่ะผ่านเกณฑ์
ครับผม ขออนุญาตชี้แจงนะครับเป็นหมวดหมวดเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
อาหารเนี่ย ต้องได้ GMP ขึ้นไป
อ๋อค่ะ
เพื่อเกิดความมาตรฐานแล้วก็ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเรารองรับอาเซียน นะครับเอาอาเซียนเป็นที่ตั้งไม่ได้เฉพาะในประเทศอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ ในหมวดของสมุนไพรสปาความงาม อย่างน้อยที่สุดต้องมี GMP เป็นพื้นฐาน และทุกตัวผ่านผู้ทรงคุณวุฒิแล้วเข้าห้องปฏิบัติการแลบเป็นที่เรียบร้อยตรวจสอบเชื้อวิเคราะห์เพื่อให้เกิดความมั่นใจของผู้บริโภคนะครับ แล้วก็ในส่วนของของใช้ประดับของตกแต่งหรือว่างานผ้าเนี่ย จะเน้นในเรื่องของสตอรี่ความเป็นไทยงานทักษะภูมิปัญญาความปราณีตครับผม
แสดงว่าในการทำงานครั้งนี้มีการร่วมมือกันในหลายส่วนมากเพราะว่าจะต้องกว่าอย่างที่คุณทวีวัฒน์บอกว่าจะต้องตรวจสอบมาตรฐานเนี่ยที่ผ่านเกณฑ์เข้ามา200กว่าราย
ครับ
จะต้องออกไปตรวจทั้งในเรื่องของ คุณภาพของสินค้าห้องปฏิบัติการต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหดำเนินการนี่ใช้ระยะเวลา
ครับ
น่าจะ พอสมควร
พอสมควรเลยครับแล้วก็แบ่งออกเป็นหลายทีมขออนุญาตเรียนนะครับท่านผู้ฟังว่าเพื่อให้เกิดความมั่นใจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การดำเนินงานนอกจากในเรื่องของการคัดสรรณปัจจุบันแล้วแผนของเราก็จะมีการตรวจสอบเป็นออดิต สำหรับผู้ประกอบการดูตั้งแต่ในเรื่องขบวนการการผลิต
ค่ะ
การจัดการเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดแบบคงเส้นคงวานะครับ
โอ้โห ก็ปัญหาเรื่องอุปสรรคในการทำงานในช่วงระยะเวลาตั้งแต่55ปี2555จนถึง2557นี่มีอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่แล้วนะครับปัญหาหลักๆเลยก็คือความต้องการของผู้ประกอบการที่มีหน่วยงานภาครัฐ นะครับเข้าไปส่งเสริมสนับสนุน ที่มหาลัยเราโดนมากที่สุดก็คือต้องการนำงานวิจัยไปต่อยอด
ค่ะ อ๋อ
เพื่อใหม่สดในท้องตลาดแล้วก็มาตรฐาน
ค่ะ ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าสินค้าที่เรียกว่าเข้าสู่มาตรฐานแล้วก็ได้รับตราผลิตภัณฑ์หรือว่าแบรนด์อย่างของ Bangkok Brand ที่มีตราผลิตภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องผ่านเกณฑ์แล้วก็อยากจะให้ทางคุณทวีวัฒน์ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งเมื่อสินค้าเหล่านี้ออกสู่ตลาดผู้บริโภคจะมีความมั่นใจในด้านอะไรบ้างอะคะ
ครับก็ เรียนผู้ดำเนินรายการนะครับตัวนี้เราเน้นในเรื่องของ ความศักดิ์สิทธิ์ของตัว Bangkok Brand ต่อความเชื่อถือของผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเราใช้ทุกขบวนการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนักวิจัยก็ดี หน่วยงานที่ออกตามมาตรฐานสินค้าต่างๆก็ดีซึ่งมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับ แล้วก็ การเชื่อมโยงประชาสัมพันธ์ความเป็นอัตลักษณ์ของกรุงเทพมหานครของประเทศไทยซึ่งจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราให้ความพิถีพิถันแล้วก็ความละเอียดละออเป็นกรณีพิเศษ เชื่อมั่นได้เลยครับ
ค่ะคุณทวีวัฒน์มีอะไรจะฝากไปถึงทีมงานหรือว่าผู้ร่วมงานในการทำงานในครั้งนี้บ้างคะ
ก็การพัฒนาคงต้องเดินต่อไม่มี ที่สิ้นสุดนะครับเพราะว่าเราทุกคนเนี่ย
ค่ะ
แยกหน้าที่กันแต่เป้าหมายเดียวกันก็คือในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ของงานชื่อเสียงขององค์กรมาตรฐานของสินค้าแล้วก็รายได้ที่จะเกิดขึ้นในประเทศครับ
ค่ะอีกนิดนึงค่ะย้ำในส่วนของการเปิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ Bangkok Brand ในวันที่ 4 กันยายนอีกสักครั้งหนึ่ง
4 กันยาครับ 4 กันยา ขออนุญาตเรียนท่านผู้ฟังนะครับถ้าเผื่อว่าท่านใดสนใจนะครับสินค้าในระดับจะเรียกว่าพรีเมียมเลยนะครับก็เชิญได้นะครับในวันที่
ค่ะ
4 จะจัดที่ห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกทมนะครับท่านจะได้เห็นในส่วนของสินค้าที่ผ่านการคัดสรรนะครับตลอดจนมีงานวิจัยนำร่องชนิดที่เรียกว่าในท้องตลาดยังไม่มีนะครับก็ขอเรียนเชิญณที่นี้เลยครับ
ค่ะต้องบอกว่าตื่นเต้นนะคะเพราะว่าหลังจากวันที่ 4 กันยายนนี้แล้วเนี่ยก็จะมีการประกาศออกมาใช่ไหมคะว่ามีผลิตภัณฑ์อาหารตัวไหนเครื่องดื่มอันไหนที่ผ่านตราสัญลักษณ์
ใช่ครับ ใช่ครับ
Bangkok Brand ก็จะได้ไปอุดหนุนไปลองดูกันว่าที่ว่ามาตรฐานเนี่ยมาตรฐานอย่างไร
ครับผม
นะคะก็หลังจาก 4 กันยายนใช่ไหมคะเราจะได้ทราบ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะโอ้วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณทวีวัฒน์อารีพงษานะคะท่านที่ปรึกษาอธิการบดีด้านวิจัยและพัฒนาเพื่อชุมชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่มาร่วมพูดคุยและทำให้เราได้รู้จักกับ Bangkok Brand กันมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะคะดิฉันกุลกนิษฐ์
ครับ ครับ
ทองเงานะคะพร้อมด้วยคุณทวีวัฒน์อารีพงษาก็คงจะต้องขอลาคุณผู้ฟังไว้เพียงเท่านี้ถ้าหากคุณผู้ฟังสนใจจะเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราคุยกันเมื่อสักครู่หรือว่าผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์อื่นๆของมหาวิทยาลัยนะคะสามารถคลิกกันเข้ามาได้ที่ www.rmutt.ac.th นะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่รู้ทำไมต้องมารักเธอ ไม่รู้จริงๆไม่เคยเข้าใจ เหตุและผล ต่างๆไม่เคยตอบฉัน ได้เลย ก็รู้แค่เพียงหมดใจที่มี มันพร้อมจะพลีและเป็นของเธอ ชีวิตฉัน จะอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้กับเธอจนตายแม้จะต้องเจ็บปวดเพราะเธอเพียงใดใจฉันก็ยังรักเธอ ไม่มีใคร ผู้ใดที่ใจจะรักเหมือนเธอ หากรักนี้ไม่ใช่เธอ คนอย่างฉันคงไม่มีใคร มันไม่รักคนอื่น ก็ไม่รู้ทำไม ใจของฉัน มีเจ้าของโดยที่ฉันลงชื่อเอาไว้ ให้เป็นเธอคนเดียวที่กลางดวงใจ ไม่มีวันเปลี่ยนใจไป มอบให้ใครเลย ไม่ว่าเวลาผ่านไปเท่าใด คือรักยังไงก็ยังเหมือนเดิม คนคนนี้ที่อยู่เพื่อดูแลเธอตราบจนวันตายแม้จะต้องเจ็บปวดเพราะเธอเพียงใดใจฉันก็ยังรักเธอ ไม่มีใคร ผู้ใดที่ใจจะรักเหมือนเธอหากรักนี้ไม่ใช่เธอ คนอย่างฉันคงไม่มีใคร มันไม่รักคนอื่น ก็ไม่รู้ทำไม ใจของฉัน มีเจ้าของโดยที่ฉันลงชื่อเอาไว้ ให้เป็นเธอคนเดียวที่กลางดวงใจ ไม่มีวันเปลี่ยนใจไป มอบให้ใครเลย ใจของฉัน มีเจ้าของโดยที่ฉันลงชื่อเอาไว้ ให้เป็นเธอคนเดียวที่กลางดวงใจ ไม่มีวันเปลี่ยนใจไป มอบให้เพียงเธอ โอ้ โอ้
ที่ทำเป็นไม่แคร์ รู้อะไรบ้างไหมส่วนลึกในหัวใจมันเจ็บเกินทน ยิ่งทำเป็นเฉยชาคล้ายไม่มีเหตุผล ยิ่งทำให้ร้อนรนยิ่งกว่าใครใคร ไม่ใช่ไม่รักไม่มี เยื่อใย แต่ฉันกลัวเธอจากไป ต่อหน้าต่อตาอีกคน ไม่ใช่ไม่รักไม่ใช่ ไม่ทน แต่มันคงจะทนไม่ไหว ทำไมมีเธอ จะหายใจยังไง อยากให้เธอเข้าใจ ที่ฉันทำอย่างนี้ ก็เพราะฉันรู้ดีมันเจ็บเกินไป ให้รักเธอเท่าไร ฉันก็ต้องตัดใจ อย่าทำให้หัวใจต้องผูกพันเลยไม่ใช่ไม่รักไม่มี เยื่อใย แต่ฉันกลัวเธอจากไป ต่อหน้าต่อตาอีกคน ไม่ใช่ไม่รักไม่ใช่ ไม่ทน แต่มันคงจะทนไม่ไหว ทำไมมีเธอ จะหายใจยังไง ไม่ใช่ไม่รักไม่มี เยื่อใย แต่ฉันกลัวเธอจากไป ตอนหน้าต่อตาอีกคน ไม่ใช่ไม่รักไม่ใช่ ไม่ทน แต่มันคงจะทนไม่ไหว ถ้าไม่มีเธอ จะหายใจยังไง ถ้าไม่มีเธอจะมีชีวิตไปเพื่อใคร
อัปเดตเทคโนโลยีข่าวสารและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับบริษัท People Media จำกัด ขอแนะนำรายการดีที่อยากบอกต่อ Innovative Variety ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์ Smart SME TV ชี้ช่องรวย ทาง True Vision ช่อง 25 ช่อง 28 และ True PSI ช่อง 18 สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.smartsme.tv รายการดีที่อยากบอกต่อ
ธุรกิจที่ดีต้องมีความก้าวหน้า สินค้าที่พัฒนาย่อมได้มาซึ่งการยอมรับ Bangkok Brand โครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร เราปรับปรุง คัดสรร เพิ่มศักยภาพผลงาน การันตีมาตรฐาน มุ่งสู่มหานครแห่งอาเซียน ค้นหาผลงานคุณภาพได้ที่ www.bangkok-brand.com สนับสนุนโดยกองส่งเสริมอาชีพกรุงเทพมหานคร และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
พลังงานลม น้ำ แสงอาทิตย์ ความร้อนใต้พิภพ เชื้อเพลิงชีวภาพ
สิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นและสำคัญอย่างไร ถ้าอยากรู้คำตอบ งานสัมมนาเชิงวิชาการ รูปแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 7 ในหัวข้อ ตามรอยพ่อถ่ายทอดวิถีต้นแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชน ระหว่าง 12-14 พฤศจิกายน 2557 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 089-234-8576 จัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตไกลกังวล
รายการดีมีสาระ 89.5 MHz วิทยุราชมงคล ทุกค่ำวันศุกร์จะนำคุณไปพบกับนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยใน RMUT Society
มีความสุขกับนิทานอีสปวันนี้เสนอตอน
กบเลือกนาย กบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันในบ่อมาช้านาน ต่างตัวต่างอยู่กันตามอำเภอใจ แต่มีบางตัวที่มีความคิดว่าการอยู่แบบนี้ไม่ถูกต้อง มันคิดว่าควรจะมีนาย และมีการปกครองที่ดีมาคอยควบคุมพวกมัน มันจึงร้องทุกข์ไปยังเทพยดา เพื่อขอนายมาปกครองพวกมัน เทพยดาจึงส่งท่อนซุงท่อนใหญ่มาเป็นนายพวกมันด้วยความขบขันในการเรียกร้อง ขณะที่ท่อนซุงถูกทิ้งลงมาด้วยขนาดและน้ำหนัก จึงทำให้น้ำกระชอกเป็นคลื่นขนาดใหญ่ทำให้ฝูงกบตกใจเป็นอันมาก และพากันไปหลบอยู่ ด้วยเกรงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของนายที่เทพยดาส่งลงมา แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกมันเห็นว่าท่อนซุงนั้นนิ่งสงบและเงียบเฉย พวกมันจึงค่อยออกมา และรวบรวมความกล้าไปสัมผัสท่อนซุง ซึ่งยังคงไม่ขยับ ทันใดนั้นจึงมีเหล่ากบที่ใจกล้า ขึ้นไปกระโดดโลดเต้นบนท่อนซุงอย่างไม่เกรงกลัว ภายหลังจากนั้น เหล่ากบก็อยู่กันไปในบ่อตามอำเภอใจเช่นเดิม โดยไม่สนใจต่อความมีอยู่ของท่อนซุง ต่อมาพวกมันจึงส่งคำขอนายใหม่ไปที่เทพยดาอีกครั้ง โดยขอไปกับเทพยดาว่าพวกมันต้องการนายจริงๆ นายที่มีอำนาจควบคุมพวกมันได้ คำขอครั้งนี้ พวกเทพยดาโมโหมาก เทพยดาจึงส่งนกกระเรียนตัวหนึ่งลงมาที่บ่อ นกกระเรียนจึงจับกบกินเป็นอาหารจนเกือบหมดบ่อ พวกกบกว่าจะสำนึกตนได้ก็เมื่อสายเกินไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไร้กฎดีกว่ามีกฎที่ทารุณ